สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์พูดคุยกันสำหรับแฟนเพจนะครับ อันนี้เป็นของปลอมนะครับ นี่ลูกค้าส่งมาถามนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ บางบางทีคนไปเจอ Snoop Dogg แบบเนี้ยนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเอ้ยของแท้ของปลอมดูตรงไหนพี่ออฟบางคนไปโดนตัวอย่างเงี้ยนะฮะ สี่ห้าหมื่นสามหมื่นนะครับ นี่จุดตายตรงตรงตอป้ายนะ ส่วนใหญ่ของปลอมก็จะตัดป้ายทิ้งอย่างนี้แหละนะ ตัดป้ายทิ้งแต่เราก็ดูซับคอได้นะครับ โค้งลักษณะนี้ แล้วก็ลักษณะของตัวผ้าความบางความหนาของผ้าทรงเสื้อมันดูได้ว่าเป็นของปลอมนะครับ แต่ว่าถ้าสมัยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าสมัยแต่ก่อนถ้าย้อนกลับไปประมาณสองปีที่แล้วหรือว่าสามปีที่แล้วที่ของปลอมแบบนี้ยังไม่เยอะ ผมก็โดน ผมก็คิดว่าเป็นของแท้นะ ผมก็คิดว่าเป็นของแท้ ถ้าย้อนกลับไปสองสามปีนะ ผมบอกเลยว่าสมัยนี้ สมัยนี้คนที่เล่นเสื้อยืดสมัยนี้แม่งลำบากกว่า ลำลำบากกว่ารุ่นที่ผมเล่นนะ ผมบอกตรง เพราะสมัยนี้ไปทางไหนก็มีแต่ของเก๊ไปทางไหนก็มีแต่ของปลอม แล้วคนที่เล่นมันก็มันก็น่ากลัวนะครับนะ ผมเลยคิดว่า สมัยผมเนี่ยมันมันมันเล่นเสื้อค่อนข้างง่ายกว่าสมัยนี้นะ สมัยนี้มันน่ากลัว อย่างแบบอย่างบางตัวเนี่ยนะครับ มันต้องรอให้ ให้ของมันออกมาเยอะ เวลามันปลอมมันไม่ได้ออกปลอมออกมาทีละตัวนะ มันจะปลอมมันจะค่อยๆปล่อยทีละตัวทีละตัวจนคนที่เราเล่นแล้วเริ่มสงสัยอ่ะ เอ๊ะทำไมมันมีเยอะจัง ทำไมมันออกมาเยอะจัง ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เริ่มสังเกตเนื้อผ้า เริ่มเอ๊ะ เริ่มสงสัย แล้วก็เริ่มหาข้อมูล กว่าจะรู้ตัวก็อาจจะซื้อมาแล้วหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าสมัยนี้มันก็ค่อนข้างเล่นยากนะ เล่นยาก เล่นยาก แต่สมัยผมมันมันไม่ค่อยมีปลอมอะนะครับ อยากทราบราคาครับ อันนี้เป็น Queen นะครับ เป็นไซส์ small เป็นโลโก้วง Queen รุ่นใหม่แล้วนะฮะ ไม่ได้แพงนะ แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะหลักร้อยนะฮะ อันนี้เขาส่งมาถามนะครับ ถามได้หมดนะฮะ ยินดีตอบนะครับ วันนี้ตั้งใจมาตอบจริงๆ ต่อป้ายขาวๆครับ ขอดูรูป ขอรูปสิครับ อันนี้ อันนี้เขาส่งมาให้ดูนะครับ ถามว่าแท้ปลอม ถ้าดูแค่นี้เป็นตะเข็บคู่ ก็ไม่น่า ก็น่าค่อนข้างน่ากลัว เพราะตรงทรงเสื้อเนี่ยผมจะดูนะ ลายสกรีนเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วไม่น่ากลัวนะครับ แต่ว่าที่ผมกลัวผมจะกลัวเรื่อง อันที่สกรีนดี แต่ผมกลัวเรื่องทรงเสื้อผ้าขาวนะครับ ตัวนี้ควรจะเป็นตะเข็บเดี่ยว แต่ถ้าเป็นตะเข็บคู่อาจจะเป็นป้าย ทู Tech ผมเลยบอกให้เขาส่งป้ายมาให้ดูดังนั้น ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวเนี้ยลายลายนี้มีของปลอมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ลายนี้มีของปลอมค่อนข้างเยอะแล้ว ต้องระมัดระวังนะครับ คุณนิวนะฮะ คุณโอปอ อกยี่สิบสองยาวยี่สิบเก้านะฮะ ตัวนี้เป็น Sonic Youth ขาย สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ว่าคือผมจะผมจะต้องเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวของค่ายเพลงนะครับ ตัวเนี้ย ดี จี ซี เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยค่อนข้างหายาก แต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ตัวเนี้ยของปลอมค่อนข้างเยอะมากๆ จนผมไม่กล้าซื้อเลยว่าตัวไหนแท้ตัวไหนปลอม แต่ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแท้ปลอมนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกไปทางแท้มากกว่านะครับ แต่ว่าราคา สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นผมในในความคิดผมนะฮะ Sonic Youth ลายเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะเล่นตัวสีเขียวดีกว่า ตัวที่เป็นตัวหลักๆ คนเห็นบ่อยๆนะครับ เนี่ยผมจะพูดให้ฟังแล้วกันตอนนี้นะครับ ทั้งหมดคนดู ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีความรู้นะฮะ ผมคิดอย่างนี้นะ ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะ เวลาผมเก็บของคุณสังเกตได้ไหมว่า สังเกตไหมว่า เวลาเราเก็บของเนี่ย เก็บพวกวินเทจเนี่ย มันจะมี bootleg official วันไหนเวลาเราเล่น bootleg สังเกตพวกเนวาน่าอย่างเงี้ย เวลา bootleg แรงปุ๊บแม่งราคาขึ้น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  แต่ข้อเสียคือของมันคือมันจะเวลามันลงมันจะลงปุ้งเลยนะฮะแล้วก็ขายไม่ได้ไม่นิยมเลยอย่างตอนเนี้ยผมพูดเลยเนวาน่าที่ที่ขายได้จริงๆนะพวกลาย bootleg ที่เขาขายกันแพงๆเนี่ยนะครับ ขายยากมากๆนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ขายได้คือเป็นพวกงาน official นะครับเป็นพวกตัว official นะ พวกพวกเป็น official เนี่ยนะครับเวลาเวลามันแพงมันจะค่อยๆแพงทีนี้สังเกตไหมผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่นพวกเนวาน่าที่เป็นลายเด็กว่ายน้ำเป็นลาย In Utero เป็น Incesticide เป็นพวกอะไรพวกเนี้ยเนวาน่ายกตัวอย่างเนวาน่านะเวลาขึ้นค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหมายความว่าราคามันขึ้นเพราะว่ามันมีความต้องการของตลาดอย่างจริงๆนะครับแต่ว่าพอเป็นพวก bootleg เนี่ยพวกลายแปลกๆลายเยอะๆกันโลนเซตลายพวกดาบแดงเอ็มพายเวลาขึ้นแบบขึ้นแบบงงๆไม่มีเหตุผลดาราไม่ได้ใส่วงไม่ได้ reunion ไม่มีเหตุผลอะไรรองรับแต่อยู่ดีๆพ่อค้าคนนี้บอกกูชอบกูอยากขายแพงราคาแพง แต่พอ เอาจริงๆเข้าราคาก็ drop ลง drop ลง drop ลงจนถึงขนาดว่าหนักที่สุดเลยคือคือแบบเคยซื้อห้าหมื่นขายห้าพันไม่ได้อะ หนักที่สุดคือเคยซื้อห้าหมื่นจะมาขายห้าพันเนี่ยไม่ได้ละ คือแบบมันหนักขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยเลือกที่จะเก็บพวกงานที่เป็น official นะครับพวกป้าย Brockum ป้าย Giant อันนี้คือผมเป็นเป็นเทคนิคเป็นทิปของผมคือในระยะยาวแม่งไม่มีทางเจ๊งอะนะครับในระยะยาวแม่งไม่มีทางเจ๊งแต่ว่าถ้าเป็น bootleg เนี่ยมันจะรอรอบมันจะเป็นรอรอบนะครับใครเห็นด้วยกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะฮะใครเห็นด้วยกดเลขหนึ่งด้วยให้ให้หน่อยนะครับนะ ตัวนี้สอบถามครับตลาดปัจจุบันหน่อยยังไม่ขายนะครับราคาปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับป้ายนี้เป็นป้ายยุโรปนะครับตัวนี้เป็นป้ายของยุโรปนะจ๊ะให้ดูกันไปนะ ถ้าได้ความรู้ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ อ่าคุณเคยอมนะฮะมาดูกันนะฮะ อันนี้เป็นไอออนนะครับอันนี้เขาส่งรูปมาอันนี้เขาฝากขายนะหรืออะไรเนี่ยอันนี้ตัวนี้ก็ราคาปกติก็วิ่งอยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับไปอันนี้เป็นเสื้อคิสนะฮะ ตัวนี้เป็นเสื้อของแท้นะครับแต่ว่าไม่แพงนะแบบนี้หลักร้อยนะแท้นะ ไม่แพงนะครับอันนี้เป็นเสื้อของแท้เป็นคิดงานเก่าประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดถึง สองพัน แต่ว่ามันไม่แพงเพราะลายไม่สวยนะครับผมเคยให้วิธีการดูเสื้อแล้วนะครับนี่นี่ อย่างแรกที่เราดูเราก็ต้องดูหนึ่งคือลายสวยสองคือวินเทจแท้สามคือสามารถเล่า story ของมันได้สี่คือราคาต้องถูกนะครับนี่คือวิธีการเลือกเสื้อยืดของผมนะครับประมาณนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้คุณเติร์สเติร์สส่งมานะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับฟังให้ดีนะตัวเนี้ยนะครับเป็นของแท้นะครับอยู่ประมาณปีเก้าสิบกลางๆครับป้าย GEM นะครับหรือตัวเนี้ยมันมันเป็นป้าย GEM นะเป็นตัว G E M G ม้วนม้วนๆนะ E M ป้าย GEM นะ Grace Entertainment Merchandise เนี่ยมันเป็นบางคนอ่านป้าย E M แต่จริงๆมันเขียนว่า G E M นะครับตัวเนี้ยนะครับอย่างแรกเลยคือของแท้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมบอกตรงๆนะ เอลตันจอห์นกับบิลลี่โจอ่ะในไทยเนี่ยมันไม่นิยมนะครับ ราคาที่เจอเนี่ยเจอได้ตั้งแต่หลักหลักร้อยยัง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 เจอนะครับ แต่ผมเคยขายลายนี้ที่แพงที่สุดที่ผมเคยขายได้ ผมเคยขายได้ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ผมเจอได้แต่ตั้งแต่ แปดร้อย ถึง สี่พัน เนื่องจากราคาเนี่ยมันมันไม่มันไม่นิ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่ตลาดขายกันเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นราคาที่ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ อยู่ที่ว่าจะขายออกไหม แต่ตัวเนี้ยนะครับผ้าขาวสวย และสำหรับผมนะเอลตันจอห์นกับบิลลี่โจแล้วเป็นผ้าขาวและลายอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันเป็นเสื้อที่ดีนะฮะ ถ้าคุณเจอตัวละห้าร้อยแปดร้อยคุณซื้อเก็บไว้เลย อนาคตผมคุณขายพันห้าขายสองพันผมว่ามันเป็นมันมีกำไรอะนะครับ ผมว่ามันผมว่ามันถูกนะฮะเก็บได้นะครับ ของแท้นะครับเจ็ดพันตัวนี้เขาขายเจ็ดพันนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Smashing Pumpkin นะ ตัวนี้งานสวยนะครับ หลังสวยด้วย แล้วก็เป็นงานป้าย Gildan Gildan ตัวนี้เป็น Gildan แคนาดา Gildan ผมให้ความรู้นิดนึงนะครับ Gildan Gildan ตัวนี้นะครับ บางคนชินว่า เฮ้ย Gildan เนี่ยมันต้องเป็นงานปี สองพัน แต่ว่า Gildan จริงๆแล้วเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ที่ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เก้าหก นะฮะ อย่างตัวเนี้ยเป็น Gildan ที่เป็น material เนี่ยมันจะเป็น material หรือตัว material หรือว่าวัสดุที่ใช้ทำป้ายเนี่ย ตัววัสดุมันจะมีความคล้ายคลึงกับป้าย White Oat นะฮะแต่มันจะไม่ยับเท่านะมันจะเป็นผ้าๆหน่อย มันจะแข็งๆหนาๆหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยเป็น Gildan ที่อยู่ในยุคประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เราจะเจอป้าย Gildan ตัวนี้ในปี เก้าเจ็ด เยอะมากๆนะครับ ยกตัวอย่างที่เราเจอนะครับ เราจะเจอป้ายนี้ในเสื้อของแมนสันลายหนึ่งครับ ผมจะให้ให้แมนสันนะครับ มันจะมีเสื้อแมนสันนะมาริลีนแมนสันตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย คือตัวตัวนี้นะครับอ่าวินเทจนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แมนสันลายเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเปิดรูปให้ดูนะ เนี่ยมาริลีนแมนสันลายนี้นะครับ นี่โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยแมนสันลายเนี่ยนะเราเราจะพบเป็นเราจะพบเจอป้ายนี้ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะนี่โอเค เห็นภาพไหมนี่แมนสันลายนี้นะครับ นี่ลายนี้เนาะนี่ไอ้ลายเนี่ยมันเป็นตัวเนี้ยประมาณสองสามหมื่นเลยนะครับ ราคาแพงนะ แต่ก่อนตัวละเก้าพันแต่นี้ตัวละสองสามหมื่นเนี่ย บางตัวนะครับ มันแมนสันลายเนี่ยบางตัวมันจะเจอเป็นป้ายเป็นป้ายนี้นะครับ บางคนถามว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นปีสองพันมันเก้าสิบตรงไหน ตัวนี้อยู่ประมาณ late late ninety หรือว่าช่วงยุคปลายเก้าสิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยจำไว้นะ อันนี้สำคัญนะครับ มันจะเป็นงานโซนโซนแคนาดา หรือว่าเราอาจจะเจอเป็นป้ายพวก backstage pass หรือภาษาอังกฤษอ่านแบบ backstage pass backstage pass นะครับอ่านแบบดัดจริตนี่ backstage pass ก็จะอยู่โซนแคนาดาเป็นของแท้ บางคนบอกโอ้ Gildan ไอหาของปลอมของแท้นะจ๊ะ เล่นได้และมีราคาด้วย ตัวนี้ เจ็ดพัน นะครับ ก็ปกติก็ถ้าผมซื้อ เจ็ดพัน ผมก็ขาย เจ็ดพัน หมายความว่าไม่มีกำไร ไม่เกิดกำไรก็จะไม่ซื้อผ่านก่อนนะครับ เห็นหลังตอกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โอเค ตัวนี้แท้ไหมครับ โอเค ตัวนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าผมรู้ ผมจะบอกรู้ ถ้าผมไม่รู้ ผมจะบอกไม่รู้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ผมพูดตรงๆ ผมไม่รู้ และผมไม่กล้าซื้อ เพราะผมมีหลายจุดที่ผมยังกังขาอยู่ในเรื่องของตัวสกรีนนะครับ คือจริงๆตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ลายเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวของ อี เอ็ม ไอ Record นะครับ มันจะเป็นตัว หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ มันชื่อ Party Mofo อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นเสื้อปีหนึ่งเก้าแปดแปดครับนี่คือของแท้มันจะเป็นตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่ของแท้มันจะเป็นตัวนี้นี่นี่นะครับนี่แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะมันจะเป็นลายนี้ครับ The Uplift Mo เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับของแท้ซึ่งของปลอมมันเยอะมากๆนะครับนี่ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะแป๊บหนึ่ง เนี่ย Red Hot Line เนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะจะมีสกรีนแขนนะอันนี้ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าแท้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ ผมจะให้ดูตัวที่มันแท้ๆก่อนนะ ขออนุญาตนะครับ search ไปนี่ตัวนี้น่าจะเป็นของแท้นะฮะ โอเคไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีสกรีนแขนเขียนว่า อี เอ็ม ไอ Record นะครับเอาเป็นว่า ผมไม่แน่ใจตัวไหนนะตัวนี้แหละเออตัวนี้แหละตัวนี้แหละผมว่าตัวนี้น่าจะแท้เนี่ย นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาขายไปแล้วนี่นะครับ นี่นะครับมันจะมีสกรีนแขนตรงอย่างนี้อ่าตรงนี้นี่ฮะ อี เอ็ม ไอ Man เห็นไหมเห็นภาพไหม เห็นอยู่นะนี่นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันปีหนึ่งเก้าแปดแปดแต่ตัวในรูปเนี่ยนะครับตัวในรูปที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวในรูปที่เขาส่งมาเนี่ยผมบอกเลยว่า มันมีอาจจะอาจจะมีการทำแบบ ย้อนไปนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยป้ายเนี่ยมันเป็นงานยุโรปนะฮะแล้วก็เป็นประมาณปีสองพันพอดีดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่มั่นใจเป็นผมผมจะไม่ซื้อนะครับอ๋อนี่หนึ่งเก้าเก้าแปดถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งเก้าเก้าแปดกับปีสองพันพอดีผมว่ามันก็เป็นมีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่า ผมว่ามันมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นของแท้ไหมผมไม่ฟันธงนะครับไม่รู้ไม่ชัวร์เป็นผมผมจะผ่านเพราะผมไม่ชัวร์นะครับโอ้โหอันนี้เขาส่งมาบอกเป็นอย่างนี้นะครับเขาถามว่าพี่มองแท้ไหมครับราคาเขาขายกันเท่าไหร่ผมต้องตอบไปตรงๆนะเขาถามมาแบบนี้ครับผมตอบสั้นๆนะครับปลอมนะปลอม ปลอมอ่ะ ผมให้เปิดให้ดูนะครับ คนที่ดูอยู่นะฮะใครคิดว่าแท้พิมพ์เลขหนึ่งมาใครคิดว่าปลอมพิมพ์เลขสองนะครับส่วนตัวผมคิดว่า ว่าปลอมนะแต่เอาความคิดของคุณเลยเอาความเอาแบบไม่โกหกเลยอ่ะผมอยากรู้ว่ามีคนดูเป็นของแท้ไหมอยากจะได้รู้นะฮะว่าเนี่ยเป็น Def Leppard ลายที่เป็นลายหน้าเด็กนะครับ ลองคิดลองถามกันมาดูนะว่าแท้หรือปลอมนะคุณสัตพัฒน์บอกว่าสองนะคุณโจ๊กเมทัลบอกว่าสองคุณกิตบอกว่าสองคุณพึ่งบอกว่าสอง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 นะฮะนะคนก็คิดว่าปลอมเหมือนกันเยอะนะครับเห็นไหม ดูคำตอบจากแฟนเพจเอานะครับบางทีผมคนเดียวก็อาจจะยืนยันไม่ได้เอาเป็นว่าหลายๆคนก็คิดว่าเป็นของปลอมเหมือนกันอันนี้มันเป็นเสื้อของบารักโอบามานะครับ อันเนี้ยแต่ก่อนตัวละห้าสิบตัวละแปดสิบนะครับบารักโอบามาเดี๋ยวนี้ตัวละห้าร้อยแปดร้อยนะฮะมีราคานะเพราะว่ามันเป็นเสื้อที่คนเขาก็เล่นกันนะสองตัวนี้มีราคาไหม The Beatles ก็ใช้ได้นะครับ The Beatles ป้าย Tennessee River นะครับอันนี้เขียนว่า Tennessee River นะครับสัญลักษณ์ก็คือเรือ เรือ เป็นป้ายเรือแดงนะครับตัวนี้จะอยู่ช่วงประมาณต้นปีสองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสาม สองพันสี่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าอยู่ในปีสองพันหนึ่งก็อายุเสื้อก็ยี่สิบปีนะ นะครับก็ถือว่าเป็นป้ายที่ทำเก่าเล่นได้นะหลายๆตัวที่เป็นเสื้อวงอ่ะถ้าเจอเป็นอกยี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วเป็นลายใช้ได้อ่ะ ซื้อได้นะครับเล่นได้นะครับประมาณนี้ดีกว่าบอกประมาณนี้ไกด์ให้นะอันนี้เขาส่งรูปเสื้อมาเป็นเสื้อของ Aerosmith นะครับเป็นปีแปดสิบนะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณปีแปดสี่ แปดห้ามั้งนะครับ ทำคอกับชายมาล่างมาใหม่ขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มันทำคอจริงๆเหรอ บางทีอาจจะไม่ได้ทำคอนะครับ อาจจะไม่ได้ทำนะครับ แต่อาจจะ อาจจะไม่ได้ อ๋อ มันดูรูปไม่ชัดนะ ขออภัยนะ ผมดูไม่ออกอ่ะ เอาลองเปิดราคามานะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เบื้องต้นก่อนนะ เบื้องต้นตัวเนี้ยนะครับ เขาเสนอมาขายผม เขาบอกว่าทำคอทำอะไรมานะครับ แต่ส่วนตัวผมมาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเสื้อยืดของแท้นะฮะ ดูยังไง ดูสกรีนโทนสีมันไม่โดดนะครับ เหลืองก็ไม่เหลืองโดด แดงก็ไม่แดงแดงโดด คือเราจำโทนสีได้ เราผ่านตาบ่อยนะครับ แล้วก็สกรีนด้านหลังเห็นไหม ตัว ตัว walk this way เนี่ยนะครับ ความบางของเนื้อผ้า เวลาใส่ ใส่ไม้แขวนเสื้อเห็นไหมครับ เห็นความดำๆ เห็นไม้ ไม้นิดนึง นี่ก็สามารถดูได้นะครับ ว่าเฮ้ยเนื้อผ้าหรือว่าเป็นวัสดุจากยุคนั้นไหม เราดูจากรูปแค่รูปแค่นี้เราก็พอจะทราบได้ว่าเฮ้ยมันเป็นวัสดุ เป็นเนื้อผ้าเป็นเฟบริกแบบยุคนั้นนะครับ การสกรีนเป็นสีสกรีนแบบยุคนั้น แล้วก็ตีแท้ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาดูเรื่องตำหนิเรื่องของไซส์เรื่องของสภาพ แล้วเข้ามาดูราคากันอีกทีนึง อันเนี้ยของแท้นะจ๊ะ ประมาณนี้ คุณ เอ็ม ที ไม้ตรี เอส พี เค บอกว่าช่วยดูป้ายให้หน่อยครับพี่ครับตรงกับเสื้อไหมครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ตัวนี้ป้าย Two Tech Original นะครับ ป้ายลักษณะประมาณเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณช่วงปลายปลายเก้าสิบ ถึงประมาณ สองพัน อ่ะผมตีให้ตัวนี้น่าจะอยู่ ดูแค่ป้ายนะ ตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงประมาณ สองพัน สองพันสาม นะครับ อยู่ช่วงนี้ประมาณ สองพันหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มันมีตอกปีไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตัวเสื้อได้ตอกปีไหมนะครับ ไม่เขาไม่ถ่ายตอกปีมาให้ผมนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าอยู่ประมาณปี สองพัน นะครับ แต่ถ้าถามผมว่าลิขสิทธิ์แท้ทำไมไม่เห็นตอบตอกอ๋อ เนี่ยเขาเขาบอกว่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ ช่วยดูป้ายให้หน่อยครับพี่ฮอปว่าตรงกับเสื้อไหมครับ Slipknot ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำเป็นต้องต่อกับตรงกับป้ายครับ ตัวนี้นะครับ ผมสรุปได้เลยว่าตรงยุคครับ ตรงยุคของแท้ ถ้าอก ยี่สิบสอง บวกบวกถึงยี่และ ยี่สิบสาม บวกบวก จะมีราคาค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เสื้อ Slipknot เนี่ยเราจะคุ้นชินกันนะครับ เสื้อ Slipknot อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตรงนี้ตอกนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเขียนว่า under license to Blue Grave นะครับ มันน่าจะเป็นลองถามเขาก่อนนะ under license to Blue Grave ป่ะ ถ้าถ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับ เวลาเราเจอเสื้อพวกเสื้อ Slipknot เนี่ย เวลาเราเจอกันส่วนใหญ่เราจะเจอเสื้อเสื้อประมาณปี สองพันสี่ สองพันสิบ สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบสอง สองพัน กว่าๆนะครับ แต่ Slipknot เนี่ย ผมเคยขาย Slipknot เนี่ย เราจะคุ้นชินกับราคาแบบ ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ผมเคยขาย Slipknot บางรายนะครับ ผมขายได้ ผมขายได้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่ามัน มันจะเป็นตัวที่เป็นสภาพดีมาก คือสภาพต้องได้ ไซส์ต้องได้ นะครับ ต่อปีต้องครบป้ายต้องมี คือทุกอย่างมัน perfect แล้วอะนะครับ คือผมของผมเนี่ยมันเป็นตัว หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เป็น Under License to Blue Grape และเป็นป้ายอ่า Winterland คือทุกอย่าง perfect แล้วก็ไซส์มันดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าตัวเนี้ยอกใหญ่นะ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ยี่สิบสี่ เนี่ย จะดีมากๆ จะขายได้ราคานะครับ แต่ดูจากทรงเสื้อแล้ว แอบดูเหมือนจะเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าทรงเสื้อคุณเห็นไหม แขนออกสั้นๆ แล้วไหล่ตกๆเงี้ย ทรงเสื้อแบบนี้อาจจะเล็กนะครับ ผมกลัวมันจะอก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ต้อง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 รอดูเขานะครับ อ่ะ เห็นไหมเขาส่งรูปมาเพิ่มแล้วนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า Blue Grape เห็นไหม Blue Grape เห็นไหมครับ Merchandising แล้วก็ Amsterdam London New York ชัดเจนนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ เป็นของ Blue Grape อันนี้ผมไม่ได้ ผม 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 ผมน่าจะ ผมไม่ได้รู้นะครับ แต่ว่าผม ผมคิดว่ามัน มันมีทางที่จะเป็น Blue Grape ได้มาก เพราะมันเป็นตัว เก้าเก้า นะ Under License to Blue Grape ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นของแท้ครับ ของแท้ตรงยุคนะ ของแท้ตรงยุคนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าอกสวยนะครับ แต่น่ะเห็นไหม เขาพิมพ์มาบอกว่าอกยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ เห็นพร้อมกันไหม อกยี่สิบเอ็ด ยาวยี่สิบเก้า เห็นไหม ผมดูทรงเสื้อนะครับ ปกติ L ยุคเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสอง นะครับ แต่ผมดูจากทรงเสื้อแล้วมันน่าจะไม่ถึง น่าจะประมาณยี่สิบเอ็ด คือเราสามารถดูได้เลยว่า ตัวเนี้ยมันไม่ถึงยี่สิบสอง คือผมที่ผมบอกไปว่า ถ้าอกเกินยี่สิบสองมันจะแพง แต่ผมดูทรงเสื้อแล้วก็ประมาณได้ว่าจากลักษณะขนาดของลาย แล้วก็แล้วก็ตัวทรงเสื้อยาวๆสั้นๆอย่างเงี้ย มันจะตัวเล็กนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันจะไม่ถึงยี่สิบสอง แล้วก็ไม่ถึงยี่สิบสองจริงๆ บางทีเราไม่ต้องไม่ต้องไปวัดก็ได้ เรากะเอาอ่ะ เราดูดูจนชำนาญมันจะดูออกนะ อย่างตัวนี้ยี่สิบเอ็ด เผลอๆจะ ยี่สิบจุดห้า นะครับ เผลอๆจะ ยี่สิบจุดห้า อาจจะไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้คือประสบการณ์ในการดูนะฮะ
น่าจะตรงนี้อืม
นะครับขออนุญาตไปก่อนนะ สวัสดีเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ปิ้ว